อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆพ่อๆแม่ๆ FC จ้า ตี 5วันเสาร์ที่ 9 กันยายน 66 ค่ะ มาเบิ่งความวุ่นวายค่ะพี่น้องค่ะ แก๊ง3อตื่นมาป่วนแล้วจ้า แก๊ง3อตื่นมาป่วนแล้วจ้า ไปขาบใหม่มาเล่นค่ะพี่น้อง ไอวี่ไปขาบใหม่มาเล่น พี่น้องคะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งก่อนนะคะ ตาอ้นยังไม่ตื่นนะคะหลานไปกวนนะคะ ถือให้วันนี้ละ ถือให้วันนี้ละ เอา นี่ถ่ายให้เห็นเรียวๆเลยนะคะ บ่ได้จับใส่คอกไว้ก็จะประมาณนี้จ้ะ ถือให้วันนี้ละ บ่ได้จับใส่คอกไว้ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เอมมี่สวัสดีจ้าขอมือหน่อยขอมือ ขอมือหน่อยเอ้ยขอมือได้แล้วเก่งจังเลยขอมือหน่อยนั่งลงดีๆขอมือหน่อยค่ะ ยายทำให้ อันนั่งมือเลยขอมือหน่อยค่ะ เอาไหมนี่เอาไหมตุ๊กตาตุ่นตัวนี้เอาไหมนี่ เอมมี่ เอมมี่ ขอมือหน่อยค่ะ ดู ตุ๊กตาตุ่นอ่ะนี่เอาไหมนี่เอาไหมนี่เอาตัวไหมนี่เอาไหมเอาไหมนี่ตัวนี้เอาไหม เอาไหมคะ เอาไหมอ่ะ ไอ้แล้วบรินแล้วตุ๊กตุน หาเล่นไม่แนวอื่นเนาะลูกเนาะ นะ นะ คนนี้ ไอวี่ค่ะพี่น้องค่ะ เด็กชาย20 นิ้วครับมารายงานตัวครับ รายงานตัว คนนี้เอมมี่ พี่ผู้หญิงตัวที่สอง คนที่สองอันนี้ แอนนี่พี่ผู้หญิงคนแรกนะคะที่ปีนอยู่เนี่ยค่ะ แอนนี่ค่ะ ทำอะไรกัน ทำอะไรกันเอาถือให้ไปนี่ละเอา เบิ่งค่ะพี่น้อง คลิปบ่ขังคอกเนาะค่ะจะได้รู้ความจริงว่าบ่ได้เรียบร้อยเด้ค่ะพี่น้องค่ะ มื้ออื่นเพิ่นจะครบ2 เดือนแล้วเนาะค่ะเด็กน้อยค่ะ พรุ่งนี้หนูจะนึกครบ2 เดือนแล้วนะพี่ๆพ่อๆแม่ๆ FC พรุ่งนี้ครบ2 เดือนแล้ว หนูเกิดวันที่ 10 กรกฎาคม 66 ค่ะ <laughs> พี่น้องอย่าฝ่าเบื่อนะคะ เบิ่งแย่งกันไปค่ะ ซอยกันเลี้ยงหลานค่ะพี่น้อง ซอยกันเลี้ยงหลาน นี่มีหลาน3หน่อนะคะ แอนนี่ เอมมี่ ไอวี่ แม่เพิ่นซื้อเอิ้นขวัญจ้ะ ชั่งน้ำหนักไปวันนั้นวันก่อน 2.3 กิโล 2 กิโลถ้วน 1 กิโลถ้วน <laughs> คนละใส่เลยค่ะพี่น้อง ค่ะก็จับปูใส่กระด้งค่ะพี่น้อง จับม้าหน่อยใส่กระด้ง ดื้อค่ะค่ะพี่น้อง ตื่นมาดื้อแต่ดึกๆคุณได้ค่ะนี่ ที่แม่เขาก็ตื่นซื่อๆ <laughs> ตื่นมาก่อกวนแต่ดึกๆคุณจ้ะ มาที่นี่อีกจังน้อยจังน้อยนี่ล่ะคะ เจ้ากะสิพากันหลับด้วยค่ะบัดทีนี้ หลับ โดนเติบจังคือตื่นค่ะ เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือเลี้ยงเด็กหน่อยเนาะค่ะ กินแล้วนอนแล้วดื้อแล้วนอนแล้วกิน ใช่ไหม ใช่ไหมคะ กินแล้วนอนแล้วดื้อแล้วกินใช่ไหมลูก <laughs> นั่นนะเพิ่นนะเพิ่นนะ เบิ่งพฤติกรรมพระเจ้านะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปของพวกหนูนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของพวกหนู คลิปเด็กแก๊ง3อจอมป่วนทั้งหลายนะคะ นี่แก๊ง3อ นะที่แม่ใส่ให้โตดำใส่ปอกคอเขียวผู้หนึ่งสีเขียว ผู้หนึ่งสีแดง <laughs> นะ สู้เขาลูก เราตัวเล็กกว่าเราอย่ายอม ไปเรียนอยู่กับเพิ่นเบิดค่ะ เพิ่นบอนตื่นอยู่ <laughs> ตี 5นะคะ <laughs> ถึงหายวันนี้ล่ะ ขออภัยในความเบิงเป็น66รกรกลุงรังนะคะ ขออภัยที่ทำให้ไม่สบายตานะคะ แต่ว่านี่คือความจริงค่ะ เรียวยิ่งกว่าคลิปเปรียวอีกนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะสั่งของเล่นให้นะคะ เด็กๆนะคะ ตอนนี้มีอะไรก็เล่นไปก่อนนะคะ ตาสร้างว่าครับพี่น้อง หยอง หยองเฮ็ดหยังหยอง หยอง หยองมาและค่ะหยองมาแล้ว หยองน้อยศิษย์แม่เอิ้นขวัญ น้ำหนักใกล้สิทอแม่ละค่ะแม่ 3.6 เอิ้นขวัญทำอะไรอะลูก ยายดูด้วย เขาเจ้าเฮ็ดหยังกัน แม่เพิ่นเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยังกันค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ แม่เริ่มจะไม่ให้นมแล้วนะคะสงสัยน้ำนมจะหมดสงสัยลูกสิกัดนมเพิ่นบ่ แต่ว่าเราก็บำรุงแคลเซียมบำรุง อกไก่บำรุงอาหารเม็ดนะคะ <laughs> นี่ โอ้คนนี้สบายแล้วแม่ไม่ต้องซื้อของเล่นให้แล้วนี่ แต่ว่าจะซื้ออยู่หรอกเนาะลูกเนาะเชือก อะไรที่เขาว่ามันสำหรับขัดฟันเนาะลูกเนาะ ขัดฟันเด็กพี่น้องคะมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณที่คอมเมนต์มาพูดคุยกันแน่เด้อจ้าพี่น้องรับชมอยู่ทางใดแน่จ้า อยากให้เฮ็ดคลิปน้องหมาเกี่ยวกับหยังเนาะค่ะ เท่าที่ความสามารถของแก็งค์3อ.สิเฮ็ดได้อีแม่ก็จะพยายามค่ะ คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องอำลาพาจากไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณจ้าบ๊ายบาย